สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ ตุนตุนวันนี้ตุนตุนสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ในวันวาเลนไทน์ใช่ไหมลูก หอมกันหอมกันเนี่ยมีเงียบเงียบหัวน้อง ความรักบ้านเรามีทุกวันนะคะ มีให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นทุกวันนะคะ กับความรักความน่ารักของเด็กๆบ้านเราเนี่ยค่ะ เช้ามาก็เป็นเช้าที่รวมตัวกันเหมือนเดิมค่ะ รวมตัวสดใสกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือพากันรวมตัวมาบอกรักแม่ค่ะ ทุกเช้า ยัวเยียยัวเยียกันเต็มบ้านเลยนะคะ กับความรักกันของลูกๆ มีทั้งรักแล้วก็หยอกกันค่ะ หยอกเงียบเงียบหัวกันใช่ไหม เงียบเงียบกันนะคะ รักๆกัน แม่กิ่งมีพวกเขาแม่กิ่งก็ถือว่าพวกเขาก็มาเติมเต็มให้แม่กิ่งเยอะค่ะ มาเติมเต็มความรักความผูกพันให้กับแม่กิ่งเยอะ ทำให้เรามีความสุขนะคะ การที่เราเลี้ยงพวกเขาถึงแม้บางครั้งเราจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่า เหนื่อยยังไง แต่ว่ามันก็หายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าความน่ารักของพวกเขานี่แหละ ที่มาคอยทำให้เราได้ยิ้มได้หัวเราะเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างมุมนี้ก็จะรักกัน เห็นลูกๆรักกันแล้วก็อิ่มเอมใจนะคะ ก็อิ่มเอมใจชื่นใจเนาะ ถึงแม้บางครั้งก็จะมีซุกซนกันบ้างนะคะ ตามประสา แล้วก็มีพ่อพ่อแม่บางท่านบอกว่าเด็กๆในบ้านจะมีเครียดกันไหม ไม่ได้ออกไปข้างนอกกันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีมุมของเขาตรงนี้นะคะ ก็คือชั้นบนเนาะ สำหรับในบ้านที่เขาจะได้มานั่งส่องนกส่อง แสงแดดส่องอะไรข้างนอกก็คือเป็นมุมนี้นะคะ แม่กิ่งก็จะทำชั้นให้พวกเขาได้มานั่งมานอน แล้วก็จะพากันชอบมากเลยนะคะ พากันมาชอบมานั่งมานอนนั่งดูนกค่ะ เช้าๆนกจะชอบอยู่ตรงหลังคาเนี่ยค่ะ เช้าๆนกเขาจะมานั่งตรงหลังคาเนาะ ส่วนเด็กหลังบ้านก็ยิ่งสบายค่ะ เพราะว่ามีที่รับลม นั่งสวนหย่อมเหมือนกัน พ่อพ่อแม่ไม่ต้องห่วงว่าเด็กๆจะเครียดนะคะ เพราะว่าพวกเขา มีที่วิ่งเล่นเยอะอยู่เนาะ ถือว่ามีที่วิ่งเล่นเยอะอยู่ แล้วก็จะพากันมานั่งมานอนเอกเขนกแบบนี้กันนะคะ ทุกซอกทุกมุมที่แม่กิ่งทำไว้ให้พวกเขา รักกันครับรักกัน พี่ทองแท่งรักทองอุไรนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันแต่งตัวให้กัน ทองอ้นทองอ้น อันนี้ทองอ้นกับพี่ทองก้อนนะคะ แมวขาวดำของเรา นี่แม่ตัวดี สายทาน ปู่พี่เขา ตุนตุน ตุนตุนยังไม่ตื่นดีเหรอลูก ฮะยังง่วงอยู่เหรอเราอ่ะ เมื่อคืนทั้งแม่กิ่งกับสตูลก็แทบจะไม่ค่อยได้นอนนะคะสตูลนางก็น่าจะนอนอยู่แต่แม่กิ่งก็หลับหลับตื่นตื่นนะคะเพราะอะไร เพราะว่านอนนอนกันอยู่มีเสียงแมวมาไออยู่ข้างหน้าต่างเคาะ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 ก็ตกใจนึกว่าลูกตัวเองลุกขึ้นมาฟังสตูลก็ลุกขึ้นมา ไปส่องดูที่หน้าต่างกันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ตอนไหนตอนตีสองได้มั้งตีสองตีสองกว่า ก็เลยเห็นน้องแมวแมวจร มาเดินอยู่บนหลังคาข้างบ้านนะคะ เดินอยู่หลังคาข้างบ้านเดินบ้าน ข้างๆกันเนาะ เดิน มานั่งไออยู่แถวหน้าต่างห้องแม่กิ่งพอดีแล้วก็เดินไปนะคะเดินไปทางโซนข้างหลังแล้วก็ไปแบบว่ายังมองเด็กๆโซนหลังบ้านนะคะ ก็เขาจะมาเรื่อยค่ะจะมาเรื่อยมาเมียงมองเด็กหลังบ้านกันเรื่อยโอ้โอ้เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตังไม่เอาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะครับ ก็เลยทำให้นอนไม่หลับต้องคอยดูนะคะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าเขาก็เข้าในบ้านเราไม่ได้เนาะ เขาก็ได้แต่ว่าเขาคงได้กลิ่นแมวเขาเคยอยากเข้ามาหาเพื่อนประมาณนี้ค่ะ หาเพื่อนมาหาของกินด้วยอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นแมวบ้านไหนนะคะ ฮะตังตัง ตังตังเดี๋ยวตกเดินได้ไหมเราน่ะฮะ เดินได้ไหมเดี๋ยวตกลงไปนะลูกลงมาลงมา เร็วๆลงมาเร็ว ส่วนหนุ่มน้อยบุญมีของเรานะคะ เนี่ยค่ะแม่จะเอาอาหารวางไว้อย่างนี้ให้ข้างๆตอนแรกเขาจะไม่ได้นอนเอียงตะแคงมาแบบนี้นะคะ เขาจะนอนตรงๆเนาะแต่พอแม่กิ่งนอนไปนอนไปเอ๊ะได้ยินเสียงใครกินอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเขาขยับตัวเขามาตรงมุมอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็กินอาหาร กินทั้งคืนใช่ไหมลูก บางครั้งแม่กิ่งก็กลัวนะคะกลัวเขากินเยอะเกินไปก็จะเอาออกไปห่างๆตอนเช้าค่อยเอาเข้ามาให้อีกทีหนึ่ง งงแม่ก็งง เอ๊ะแม่นอนได้ยินเสียงอะไร ก๊อบแก๊บเคี้ยวก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บพอชะโงกออกมา อ๋อ บุญมีกินอาหาร ขยับมากินอาหารเก่งได้เก่งมากเลยนะคะ พอมีอาหารกินก็ไม่ต้องเรียกแม่แล้วใช่ไหม นะลูก นะบุญมี มีอาหารวางไว้ให้แบบนี้ก็ไม่ต้องเรียกแม่แล้วครับ สุดหล่อของเรา เขาจะกินน้ำเก่งมากเลยนะคะ กินน้ำเก่ง บางทีกินเยอะเกินไป ถึงขนาดจะขย้อนเลยนะคะ แม่กิ่งต้องให้กินพอประมาณค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆมาเริ่มฝึกเขาเดินหัดเดินใหม่นะคะสำหรับบุญมีเนาะ ส่วนตุนตุนน้อย อันนี้คือเป็นนอนเอกเขนกช่วงที่รอแม่พาพี่บุญมีออกจากห้องนะคะ รอแม่อาบน้ำแต่งตัวทำอะไรอะไรเสร็จ เพราะว่าช่วงเช้าให้เขาออกไปแล้วรอบนึงแล้วเขาก็กลับเข้ามาอีกนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ